ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้อง เสียงฝนดังเนาะค่ะเสียงฝนดังพ้อกันเป็นคลิปที่3ของลาวพัฒนาวันนี้เนาะค่ะ แอดจ่า เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ค่ะ ลงไปแล้ว2คลิปน้องต้า5แล้วก็ เด่นบน3สูตรเนาะค่ะเด่นบน3สูตรมีเลขมีที่มาด้วย เลขมีที่มานั่นนะคะพี่น้องเลขมีที่มานั่นมันจะเป็นที่ชุดเด่นที่แอดว่าไปลักลอยได้พร้อมนะแม่ค่ะ หลายท่านที่ขอเขามาเขาไปรับชมเด้อค่ะพี่น้องนะคะขอให้เดินต่อ มือนี้เนาะค่ะมือนี้ สูตรนั่นมันเด่นหลายสูตรที่อยู่ในเหล่มเลยค่ะสูตรบ่หลุดเห็นแน่นอนเนาะค่ะ นะคะส่วนจะได้ตัวใดพี่น้องเขาไปเบิ้งคลิปพี่น้องเขามาแล้วซอยแอดกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นเด้อค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องแนวทางก็มีเข้ามีหลุด เพราะฉะนั้น มีพี่น้องหลายท่านขอสูตรเลขมีที่มาเนาะค่ะอันมันเป็นสูตรของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องมันเป็นสูตรของเพิ่นแอดก็ต้องขออนุญาตบาดคำพี่น้องเด้อค่ะ สูตรของเพิ่นกะ นะคะ ก็ขอให้ พี่น้องเบิ่งอยู่หน้าน้ำแอดก็ได้เนาะค่ะเบิ่งอยู่หน้าจอน้ำแอดก็ได้เพราะว่า มันเป็นสูตรของเพิ่นเพิ่นบ่ให้เนาะค่ะ เพิ่นบ่ให้ก็บ่เอาล่ะเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้แนวทางเฮาก็ดีแล้วเนาะค่ะ ลูกหลานเพิ่นจะอ่านคอมเมนต์อยู่ค่ะพี่น้อง ลูกหลานเพิ่นอ่านคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์บ่เป็นหยังค่ะแต่ว่าเพิ่นทักข้อความมาเนาะ แต่ว่าทางข้อความแอดก็ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องอีหลีนะคะ 2 นาทีแล้วไปสู่คำเตือนของทางช่องเขาเลยค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางเพื่อ ที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ นะคะ โอ้น้ำท่วมคักแน่เนาะพี่น้องที่จังหวัดตาก โอ้ยน้ำท่วมอย่างสูงเลยค่ะ ดูแลเจ้าของขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกหม่องทุกบ่อนเด้อค่ะพี่น้อง ทั้งฝนตกกะแห้งเนาะค่ะ เด็กหน่อยแลนขับถีบอยู่ค่ะพี่น้องโอ้ย ขอให้ปลอดภัยกันสู่หม่องสู่บ่อนเด้อค่ะ ค่ะ10หน่วยล่างชุดนี้เนาะค่ะที่แอดจะเอาลงนี่เป็นชุด10หน่วยล่าง นะคะ10หน่วยล่าง ชุดนี้รู้สึกว่าจะเป็นน้องต้า4ป่ะค่ะ10หน่วยล่างของเฮามันจะมีอยู่2ชุดเนาะค่ะกับชุดที่เอาเข้ามาใหม่หลุดหมดเลยค่ะ3ใบมื้อนั้นนี่ล่ะแอดถึงว่าบางสูตรเฮาเอาเข้ามาปุ๊บหลุดปุ๊บก็มีพี่น้องนะคะเพราะฉะนั้น เดินเฮาเอาไว้อยู่ในเล่มน่ะเดินดีคักขึ้นเวทีมือแรกหลุดเลยนะคะ แอดบ่ย้านสูตรเจ้าของหลุดเด้อค่ะเพราะว่าสูตรเฮามีเยอะย้านพี่น้อง ไปบ่ถูกทางซื่อๆเนาะค่ะ ดูชุดนี้ค่ะเดินยาวๆที่แอดเสียดายเนาะค่ะที่แอดเสียดาย968ไม่เห็นซักกะตัวที่ล่างเนาะค่ะ ค่ะมือนี้เฮ็ดแล้วได้180ไปเบิ่งวิธีทำเนาะค่ะ หลุดไปแล้ว1วัน วิธีทำ3บวกกัน2ครั้งได้6 2บวกกัน2ครั้งได้4 6บวก4ได้10คือ0ยก0ไปบวกกับ4บวกกัน2ครั้งได้8 8บวก3คงที่ได้11 11คือ1บวก7คงที่ได้8 8บวก2คงที่ได้10คือ0เนาะค่ะ ที่มาของ180เนาะค่ะพี่น้องค่ะนะคะ180นะคะ แล้วก็หน่วยนะคะบัดนี้ อันนี้หน่วยไม่ใช่10หน่วยอันนี้คือหน่วย นะคะเห็นป่ะค่ะไป10เฮาก็บ่เอาเนาะค่ะไป10เฮาก็บ่เอาหน่วยคือหน่วยเนาะค่ะ มื้อนั้นเขาอยู่ที่เลข3เนาะค่ะ วันนี้ทำแล้วได้6012ไปเบิ่งวิธีทำ บวกกันอย่างละ2หมดเลยพี่น้อง4บวกกัน2ครั้งได้8 8บวก6เนาะค่ะ3บวกกัน2ครั้งได้6 3 2 6 6บวก8ได้14นะคะยก4ไป2บวกกัน2ครั้ง2 2 4 4บวก4ได้8อีกเนาะค่ะ ยก8ไป8 4บวกกัน2ครั้งได้8อีก8บวกกัน2ครั้งได้16ตั้ง6ค่ะ6บวก4คงที่ได้10คือ0 0บวก1ได้1 1บวก1ได้2ที่มาของ6012เนาะค่ะ6012ได้แอดจะเทียบชนให้ ชุดนี้ ก็ไม่มา ผิดนะคะผิด ไม่มี3และ4งวดนี้ทำแล้วได้5781เนาะค่ะ บวกแล้วค่ะพี่น้อง หลัก10ล่างบวกกัน3ครั้ง4 3 12 2บวก3ได้5ตั้ง5 5บวก2คงที่ได้7 7บวก1ได้8 8บวก3ได้11ที่มาของ5781เนาะค่ะ5781อันนี้มันอยู่ระหว่างขับข่ายขับค่าแล้วล่ะพี่น้องถ้าเดินต่อก็คือต่อ ชุดนี้ก็หลุดนะคะหลุดน้ำกันทั้ง2สูตรเลยเข้าชุดเดียวนะคะ ที่หลักหน่วยแต่ถ้าเอามาครบล่างมันเข่าอยู่เนาะพี่น้องอันนี้ก็มาครบล่างได้ นะคะ ธรรมดาพี่น้องนะคะ ที่นี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาเขามาเทียบชนให้พี่น้องว่า สองตัวมาหนึ่งตัว เพราะว่าชุดนี้มันเตรียมลงห่านแล้วนะคะ แอดก็เลยเอาชุดสองตัวมาหนึ่งตัวมาเสริมทับเนาะค่ะ 10หน่วยล่าง เข้าที่9 10หน่วยล่างเข้าที่7มันเดิน10หน่วยล่างเข้าที่5ปากกาเมิดพี่น้องยังว่า10หน่วยล่างเข้าที่5 10หน่วยล่างเข้าที่1 10หน่วยล่างเข้าที่3วันนี้ทำแล้วได้2กับ6พี่น้องนะคะ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ ไปดูวิธีทำเพราะว่าสูตรอย่างนี้มันเป็นของแอดเนาะค่ะ หลักหมื่นบวกกัน3ครั้งได้เท่าไหร่บวก9บวก4 1บวกกัน3ครั้งได้3 3บวก9ได้12เอาตัวหน่วยได้2เอา2ลง2บวก4คงที่ได้6ได้2กับ6นะคะได้2กับ6ไปดูที่สูตรนี้นะคะแอดเอามาเสริมทับให้พี่น้องเด้อค่ะเดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้10หน่วยล่างเข้าที่9 10หน่วยล่างเข้าที่0 10หน่วยล่างเข้าที่5อันนี้เลข4นะคะแอดสิเขียนผิดนะคะว่าสิเขียนเลข0 10หน่วยล่างเข้าที่0 10หน่วยล่างเข้าที่6 10หน่วยล่างเข้าที่3นะคะ ชนเรามาได้ค่ะพี่น้องสูตรนี้นะคะระวังให้ดี มือใดชนแล้วบ่มากก็คือจับคู่ได้เลยนะคะ อ้าวชุดนี้ แอดไม่ได้คัดสูตรออกมาแต่เวลาไปเยอะแล้วเอาไว้รอบหน้าจังเบิ่งสูตรเด้อพี่น้องสูตรนี้นะคะ แอดไม่ได้คัดสูตรออกมาอยู่ในเล่มนะคะได้ดูแต่สูตรนี้นะคะที่แรกแอดว่าจะเอาออกใบเดียวยันมันหลาย ชุดนี้เอาไว้รอบหน้าก็แล้วกันเพราะเวลาไปไกลแล้วเนาะค่ะแล้วก็แอดจะเบิ่งเทียบชน2สูตรนี้นะคะ ชนกันที่9 9มา งวดนี้ชนกันที่1 1ไม่มาแต่จับคู่ได้ที่70 15 45ชนกันที่5 5มาที่59 15 01ชนกันที่1 1ไม่มาแต่จับคู่ได้ที่5005นะคะ งวดนี้ไม่ชนกันจับคู่ได้ที่61งวดที่แล้วชนกันที่3มาที่43งวดนี้ชนกันที่6จะมาไหม6เนาะค่ะ6สิมาบ่ นะคะ เดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้ เพราะว่ามันเริ่มทยอยหลุดแล้ว มันสูตรบางสูตรมันก็เดินยาวแล้วนะคะ นี่เห็นบ่ค่ะพี่น้อง สามสูตรนี้ชนกันที่ 6 สูตรหลักหน่วยที่ยังเดินอยู่นี่ ก็มี 6 นะคะ แต่แอดยับกระเถิบให้มันเพียงกันก่อนนะคะ เห็นบ่ค่ะ สูตรหลักหน่วยที่ยังเดินอยู่ เดินหลายงวดอยู่เด้พี่น้องนะคะ หลักหน่วยก็เดินมา ไปหลักสิบเฮาบ่เอา หลุดไปสองมื้อ มื้อนั้นก็เข้าอยู่ที่ 3 วันนี้สามสูตรชนกันอยู่ที่ 6 แอดฟัน 6 ที่หลักร้อย เพราะว่าคือหลักหน่วยล่างนะคะ ชุดเต็มนะคะ แอดจะลงตัวนี้ แล้วกะ เอาพี่น้องแคปเอาเบิดทุกสูตร ค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้ว กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีพี่น้องเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม มากดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ เอา เข้ามาแล้วพี่น้องซอยแอดกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ เพื่อแอดจะได้หาแนวทางดีๆ เด็ดๆ มาฝากพี่น้องได้เนาะค่ะ มีกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ